อ่าสวัสดีครับผมอยู่กับแอดมินดักเติร์น
โอ้โห
<laughs> วันนี้นะครับผม ซ้อมเตะนะครับจะหลังจากห่างหายไปนานครับสำหรับน้องแพ็คพัทยา เช็ควงหน่อยครับ อืม
ยกต่ำนะครับยังลอยใส่ได้อยู่
โอ้โหแอดมินเป้
เข้าใจทำแล้วพี่เป้ใกล้กล้องเลยอ่ะ
โอ้
เนี่ยกันลูกนี่ อยู่ได้บัดนี้
ไอ้อยาก
บอกไล่ซื้อเนี่ย
โอ้โห
ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยนะผู้ปลาผู้ใดเนี่ย มาไหมปลามาเลย
เรียนอยู่ไหนสีเกตไหมบ่ เออ
แม็กไพบึงเหมือนกัน
แม็กไพบึง น้องสงกรานต์ไพบึงนะครับเป็นตัวโยน
น้องสงกรานต์ไพบึงนะครับเป็น
ตัวโยนให้ซ้อมเตะ ตัวทำวันนี้ครับแพ็คพัทยาครับ เช็ค
ลูกไก่เตะได้อยู่
ยังสดเหมือนเดิมนะครับสดยิ่งกว่าผักในตลาด
ตั้งแต่ตลาดไทยปิดผมก็ยืนหนึ่งมาตลอด
โอ้เข้าไปแล้วไอ้
<laughs>
ตัวตัว
ตั้งแต่ตลาดนาเกลือปิดก็ยืนหนึ่งมาตลอดความสด
โควิด
โควิดเลย
ไป เตะบอลทุนมา
ไอเตะก่อน
ไอ้จะได้เตะจากเรือบ่น้อยยกขันบ่ต้องเรือ
เดี๋ยวน้องหลังเข้าอะไร
ใจดีเหรอวะ
รอฝากกันแป๊บนึง
ดีวะ
โอ้ยโอ้
อย่างกวนเนี่ยกล้อง
ตุนดักตุน
ไอพี่ดักโต้ยังสดเหมือนเดิม
อ๋อกล้องไม้ไผ่
โอ้โห
เอาไก่อีกแล้ววะ
อ้าวโอ้เจ๊กวงอย่างเดียวเลย เอาเตะดีวะ เอาไปแล้ว อุ้ยไก่เนี่ยตัวนี่ยังวะ ไหม
ตัดแม็กได้
โอ้ เตะขวาจ้ะ นี่ยังวะ
ยกไว้ยกไว้
อ่าโอเคอ่า
หาตัดเอาไว้เนี่ย ตัดเอาลง TikTok เลยเนี่ย
ล้างแรงๆหน่อยครับขึ้นไปบนแล้วเตะเลยครับ อย่าค้างครับเตะเลย
อาจารย์ท่านอยากจอดกับไปเป็นเล็กหน่อย ยี่หล่ะยิงฝึกกับปลาดอน
ไม่เคย
ไปเร็ว
ไม่ได้เตะดีสักลูกอ่ะ
เอาแพ็คเตะ
โอ้ยหอดบอลเสียเสียตลอดเลยว่ะ เ
โอ้โห
ไปแก็บตะกร้อมาในป่านะ
มาฐาน
เอา
ดูหน่อยก่อน พี่นนท์มา
ทุนทุนมายกนะ โอ้สามหน่วย slow motion super slow
เอาเรื่อง
สิบลูกสิบลูก
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เบียร์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้
ขวดศูนย์เปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
โอ้โทษไปใกล้ไป
แพ็กไม่ได้เข้า super slow นานแล้วว่ะ
โอ้ย น้องเสียออกเลย ไอ้อีกที่กับ แกแกมา
บองสลันเนียง
แตกต่างกับที่ว่า หน้าฝน
ยังไม่ได้เลย
แจ๋ว
โอ้โห
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่เทพมา อ๋อ อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูแค่ เจ็ดนาทีนะครับห้านาทีเจ็ดนาทีนะครับ โอกาสหน้า เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ก็ตาม